มาชมตุ๊กตาพี่นกคีโอกันนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีช่อง YouTube อยู่ กดเข้าไปที่ช่อง YouTube จะเจอหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดย้อนดูคลิปเหรียญเก่าของเก่าโบราณต่างๆจากทั่วโลก สี่ร้อย กว่าคลิปได้เลยครับ เปิดเสนอราคาพี่นกคีโอและจิมมี่คริกเก็ตสูง ยี่สิบแปด เซน เกือบเท่าหนึ่งไม้บรรทัดเลย ไม้บรรทัดสูง สามสิบ เซน สภาพใหม่ในกล่องเดิมคมคม เสนอราคามาเลยครับ ปิดพอใจก็จะขายแล้วก็ส่งที่ร้อยบาทค่าส่งนะครับ อ่า เพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามนะครับ ก็จะได้ชมคลิปของเก่าของโบราณที่หายากอัปเดตใหม่ๆเรื่อยๆแน่นอนนะครับ อ่า เราจะเน้นเนื้อเนื้อไม่เน้นน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็แค่ หนึ่งนาทีห้าวินาทีเท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ